เต้น นอกหน้าต่าง มีร่างหนึ่งยืนอยู่ในความมืด ดวงตาขาวโพลนจ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากของร่างนั้นขยับเบาๆ เหมือนกำลังเอ่ยอะไรบางอย่าง เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังลอดผ่านสายลม ปอบบ่ได้ตายง่ายๆเด้อหลาน วีระตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก สายตาจับจ้องไปยังร่างตรงหน้าต่างที่ยังคงยืนนิ่งอยู่ในความมืด ดวงตาขาวโพลนไร้แววของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายวาววับ ริมฝีปากซีดขยับไหวเบาๆ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลมหนาวเยือกพัดวูบผ่านเข้ามาในห้อง ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เขาพยายามตั้งสติ ขยี้ตาแรงๆหวังว่าภาพที่เห็นจะเป็นเพียงภาพหลอน แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้ง ร่างนั้นก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ไหวติง วีระรีบหันไปคว้าไฟฉายที่หัวเตียงมากดเปิด แล้วฉายแสงไปทางหน้าต่าง ทันใดนั้น ร่างนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงเงามืดของต้นไม้ที่ไหวเอ็นตามแรงลม เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ พยายามบอก